หลายพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์เองก็เป็นหมู่บ้านช้างนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีการที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสวิถีชีวิตของคนกับช้างนั่นเอง ตอนนี้มีการเปิดหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะไปสัมผัสเชิงอนุรักษ์นะครับ ธรรมชาติและก็เบิ่งวิถีชีวิตคนกับช้างในการปลดโซ่ช้างนะครับ เป็น Unseen Thailand ที่คนกับช้างได้ท่องเที่ยวและมีการเฮ็ดกิจกรรมร่วมกัน รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานครับ
หมู่บ้านช้างบ้านขุนชัยทองตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีเปิดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบหลังจากที่หมู่บ้านช้างบ้านขุนชัยทองตำบลหนองเรืออำเภอชุมพลบุรีแห่งนี้เดิมเป็นหมู่บ้านที่มีการนำเอาช้างไปเร่ร่อนหากินในต่างจังหวัดมากที่สุดในประเทศไทยกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาโครงการนำช้างกลับบ้านพาควานคืนถิ่นโดยได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนงบประมาณมาช่วยค่าอาหารช้างที่เข้าร่วมโครงการเดือนละ สองหมื่น บาทต่อเชือกพร้อมจัดหานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่ชอบการท่องเที่ยวแบบเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติมารองรับการทำงานของควานช้างและตัวช้าง
อยู่ดีอยู่ครับผมอยู่โครงการโลกสวยครับผมของคุณแม่เล็กแสงเดือนชัยเลิศครับมูลนิธิอนุรักษ์ช้างครับ
อืม
ครับเขาร่วมโครงการกับเขาครับผม
แล้วกิจกรรมแต่ละวันนี่เป็นไงมั่ง
กิจกรรมแต่ละวันก็ต้องถ่ายรูปครับส่งแม่อุปถัมภ์ครับผม
อืม
ถ่ายรูป อยู่กับธรรมชาติครับผมให้น้องเขาได้เดินได้อะไรครับผม
อืม
ทุกวันครับผมต้องไปถ่ายทุกวันครับผม
อืม
มีแม่อุปถัมภ์ทางประเทศนอกครับผมเป็นคนอุปถัมภ์ครับผม
อืม อืม
โดยโครงการมีข้อแม้ว่าช้างที่เข้าร่วมโครงการจะต้องไม่ถูกล่ามโซ่ตรวนเวลาที่อยู่กับนักท่องเที่ยวให้ล่ามเอาไว้ในโรงเลี้ยงเท่านั้นและห้ามใช้ตะขอบังคับช้างอีกทั้งจะต้องไม่มีการขึ้นไปนั่งบนหลังช้างด้วยโดยจะต้องปล่อยให้อยู่กับนักท่องเที่ยวแบบธรรมชาติอย่างแท้จริงซึ่งนักท่องเที่ยวจะมีเพียงย่ามที่บรรจุอาหารไว้สำหรับให้ช้างกินเท่านั้นโดยที่ควานช้างจะเป็นผู้นำมาแจกให้ซึ่งช้างที่เข้าร่วมโครงการทุกเชือกจะต้องได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีเพื่อจะให้คุ้นชินซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นช้างที่อายุไม่มากและมีนิสัยไม่ดุร้ายโดยในขณะนี้มีช้างกลับบ้านและได้เข้าร่วมโครงการนี้แล้วจำนวนสิบแปดเชือก
เพราะว่าเราช้างเราเขาไม่ให้ขี่ครับผม ควานก็ไม่ให้ขี่ครับผม
อืม อืม
ถ้าทำกิจกรรมก็ใช้ได้แต่มีดเนี่ยครับผมถือไปกับช้าง
อืม
ไม่ใช้ตะขอครับผม
อืม
เดินนี่ครับสะพายเป้นั่นนะครับผม
อืม
แต่ช้างตัวผู้ก็ ทำไม่ได้ครับผมมันลำบากครับลำบากการควบคุมครับผมต้องเป็นช้างพัง
มันดื้อ
ถ้าเป็นช้างแก่ๆยิ่งดีครับผม อันนี้เป็นช้างเด็กวัยรุ่นอยู่ก็จะดูแลยากหน่อยครับผมควบคุมยากครับผม ครับผม
ปกติแล้วอาชีพหลักต้องเราทำอะไรกันอย่างนี้
อาชีพหลักก็ทำนาครับผมทำนาก็ดูแลช้างไปด้วยครับผม เลี้ยงช้างไปควบคู่กันครับผมทำนา ทำนาเป็นหลักเลยครับผม
นอกจากนี้ยังมีโฮมสเตย์ช้างซึ่งกลุ่มของผู้เข้าร่วมโครงการพาช้างกลับบ้านนำควานคืนถิ่นทุกหลังคาเรือนจะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและเป็นอีกจุดหนึ่งที่สร้างความภูมิใจให้กับนักท่องเที่ยวที่จะได้สัมผัสกับช้างทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยการพักผ่อนไปพร้อมกับช้างที่ตนเองได้ทำกิจกรรมด้วย
ช้างตัวนี้ค่ะจะมีช้างที่อยู่กับกลุ่มโฮมสเตย์ของเราอยู่ประมาณ ยี่สิบ เชือกค่ะ ที่จะมีมูลนิธิมูลนิธิจากคุณแม่แสงเดือนชัยเลิศจากปางช้างจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นผู้สนับสนุนดูแลนะคะ แล้วก็มีช้างที่มีมาจากศูนย์คชค่ะ ที่เป็นช้างวัฒนธรรมค่ะ ที่บ้านเราก็บ้านเรามีแต่เราไปต่อยอดคือไปอยู่นู้นที่นู้นนะคะ เป็นของศูนย์คชสารที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะ เพราะว่าบ้านเรานี่เป็นบ้านที่เลี้ยงช้างเยอะที่สุดในอำเภอชุมพลบุรีนะคะ ก็อยากเชิญชวนพี่น้องที่อยากท่องเที่ยวนะคะ ได้มาดูช้างเพราะช้างนี่จะมีช้างไร้ขอที่เป็นของมูลนิธิที่สนับสนุนนะคะ อีกช้างหนึ่งก็ช้างวัฒนธรรมค่ะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ก่อนเรารับฝรั่งนะคะ แต่ตอนช่วงโควิดมาเราก็ห่างหายจากการประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องและ ที่ท่าน นักท่องเที่ยวนะคะ ให้เข้ามาเยี่ยมชมที่บ้านขุนไชยทองได้ค่ะ
แล้วเรื่องที่พักเป็นยังไงบ้างครับโฮมสเตย์เราอะไรไหม
ที่พักก็มีโฮมสเตย์อยู่ค่ะ ตามตามบ้านที่มีช้างนะคะ แล้วก็บ้านนวัดวิถีก็มีค่ะ เพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยว ตอนนี้ก็เราก็เปิด ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเข้าเยี่ยมชมได้ค่ะ
การท่องเที่ยวที่มีปัจจัยสำคัญคือแหล่งท่องเที่ยวกับนักท่องเที่ยวบ้านขุนไชยทองมีความพร้อมอย่างมากสำหรับการพัฒนาหมู่บ้านตนเองให้เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยมีความได้เปรียบทางทุนสังคมที่มีอยู่ได้แก่ระบบนิเวศวิทยาระบบทรัพยากรที่เอื้อต่อการบริหารจัดการความพร้อมของประชาชนในหมู่บ้านที่มีความต้องการสัตว์เลี้ยงที่เป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านคือช้างรูปแบบการเลี้ยงช้างที่แตกต่างจากทุกจุดที่มีช้างเลี้ยงคือช้างต้องห้ามนอกจากนี้ยังมีปัจจัยที่เอื้อต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวคือการสร้างความพร้อมของชาวบ้านเองการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาจะมีแหล่งท่องเที่ยวให้ได้เที่ยวชมและมีแหล่งพักผ่อนค้างแรมที่สร้างขึ้นในลักษณะโฮมสเตย์ทำให้เกิดความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวอย่างยิ่งการสร้างและพัฒนานวัตกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้นมุ่งเน้นนำข้อมูลที่เป็นจุดแข็งของชุมชนเป็นทุนสังคมที่มีบทบาทอย่างยิ่งมาใช้เป็นฐานข้อมูลสร้างเว็บไซต์รองรับการท่องเที่ยวเชิงรุกที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่อยู่ต่างแดนสามารถเข้าถึงข้อมูลและให้ความสนใจเข้ามาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านช้างบ้านขุนไชยทองแห่งนี้ได้ ประนนไม้หอมทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์รายงาน
ค่ะขอบ